สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมครับที่ผ่านเข้ามา ติดตามรับชมครับมื้อนี้ถือว่าเป็น มื้อพิเศษครับคลิปพิเศษด้วยนะครับ ติดลิขสิทธิ์เพลงบ่น้อเนาะ นะเปิดข้อเบาๆเราบ่เป็นหยังพี่น้อง ลายเก่าครับลายเก่าล้างแล้ว เข้าศูนย์มื้อเช้าครับ เช็คระยะ สองแสนสี่หมื่น กิโล มื้อนี้ก็เลยมาเสริมหล่อครับเอาสติกเกอร์ ที่มัน เป็นคราบเป็นห้อยครับบ่งามเอาออกครับ ประกาศความเป็นไทยครับโดยทีมงานช่างเก่งสติกเกอร์ตอนนี้ ปิดไฟตัดหมอกไปเลยครับพี่น้องครับเนื่องจากว่ามี มีไฟอยู่ข้างเดียวก็เลยสิปิดเลยนะครับ นี่ครับมีอยู่ข้างเดียวครับ นะโฉมนี้ครับสองพันสิบแปด นะใส่เวลาอยู่กับ บ่าวบุญหลายมา หกปีเต็มครับ วันนี้ก็ หมดสุดท้าย ปิดไปแล้วพี่น้องครับ ข้างในยังสดใส นะครับใส่งานได้สะดวกสบายครับยาวๆพี่น้องครับคือสิบ่ปรับเปลี่ยนหยังครับ นอกจากดูแลแหละครับความสะอาดความสะอาด ให้ น่าใช้น่าขี่น่าขับอยู่ตลอดครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณท่านประธาน บ่าวบุญมาพันดวงครับช่องบุญมาทีวีหกสิบเจ็ดขอบคุณท่านรองครับคุณพี่กุลพันดวงขอบคุณบริษัท พี บี อินเตอร์กรุ๊ปประเทศไทยจำกัด ขอบคุณไปทางทีมงาน พี บี ฮักแพงแบ่งปันทุกพื้นที่ตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์ในเครือบ่าวบุญมาพันดวงนะครับ ขอบคุณ กับผลิตภัณฑ์ที่พี่น้องให้การอุปการะคุณโดยดีตลอดมาครับในโซนของจังหวัดศรีสะเกษสุรินทร์บางส่วน บ่าวบุญและดูแลจัดส่งครับ ก็ได้มา ค่างวดค่าหยังต่างๆนะครับดูแลครอบครัว อบอุ่นมากๆกับครอบครัวของ พี บี อินเตอร์กรุ๊ปประเทศไทยเรานะครับ ท่านประธานดูแลอย่างดี ตลอดมานะครับแล้วก็สิดูแลกันต่อไปครับ เหลือร็อกโคพี่น้องบัดนี้ นะอีกบ่โดนบ่นานคือกัน นะครับดีอกดีใจปลื้มใจหลายนะครับ ปลื้มใจมากๆนะที่มีมื้อนี้ นะครับกับครอบครัวเฮา พี บี อินเตอร์กรุ๊ปประเทศไทยจำกัดฮักแพงแบ่งปัน นะครับแฮชแท็กไปเลยว่า บุญคุณบุญมาครับบ่มี ท่านประธานบ่มีทีมงานบ่มีผลิตภัณฑ์ในเครือนี่ก็สิบ่มีมื้อนี้นะครับ อ่าขอบคุณด้วยนะครับโตโยต้า ศรีสะเกษครับ อยากจะมา ใช้บริการเกี่ยวกับเรื่องราวของสติกเกอร์ครับ มาเลยนะครับที่ แยกโรงติมครับแยกไอติมพี่น้องแยกโรงติมอยู่ศรีสะเกษนี่ฮะไฟแดงครับ ไฟแดงอยู่นี่ครับร้อยเมตรครับร้อยเมตรก็มาฮอดร้าน เก่งสติกเกอร์นะครับนี่เรื่องราวของสติกเกอร์ แต่งลายรถ หุ้มเคฟลา หุ้มเปลี่ยนสีรถ นะฉลากสินค้านามบัตรป้ายต่างๆครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สี่ ห้านะครับหรือจะมากินข้าวกินน้ำก็มีเด้อนี่ ร้าน กับข้าวกับน้ำอาหารตามสั่งครับ ไปซิมมาแล้วเมื่อสักครู่นี่แซ่บครับแซ่บ ทุกอย่างเลยทีเดียวนะ อ้าว วันนี้มาแบบสั้นๆครับคลิปนี้ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับฝากไว้นำแน่กันแล้วกันช่องบุญหลายสายยาว นะครับ เดี๋ยวเราจะ สรุปไปแค่นี้เดี๋ยวเขาไปเบิ่งหลานสาว นอนอยู่เทิงเปพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆครับ พอแต่อินโทรขึ้น น้ำตาสะอื้นเป็นทาง แห่งฟังแห่งคิดฮอดนาง เพลงดังที่ยังฟัง ใจ เมโลดี้เดิมๆ confirm บอกเคยลืมได้ เพลงฮักที่ตราตรึงใจ น้องกับอายเคยฟังน้ำกัน อยากฮู้เพลงเก่าที่เจ้าบอกว่ามวนหลายล่าสุดไปฟังข้างไผ บอกอายได้บ่นุ่มครานท่อนทรงลงทาย เคยได้ห้องหำนำกัน เคียงข้างรวมทางสร้างฝันคือสิ่งยืนยันสัมพันธ์ เฮา เพลงเก่าล่าสุดหยุดฟังด้วยใจมอง หูแน่บ่หนอผู้หลังคนปีเดือนผ่านพ้นคิดฮอดบ่เศร้า เพลงฮักฟังใจ แห่งฟังมันก็แห่งเหงา คงสิดีเมื่อนี้เพลงเก่าได้ฟังข้างเจ้า คือสิม่วนใจ อยากฮู้เพลงเก่าที่เจ้าบอกว่าม่วนหลาย ล่าสุดไปฟังข้างไผ บอกอายได้บ่หนุ่มคราน ท่อนส่งลงท้าย เคยได้ห้องหำนำกัน เคียงข้างร่วมทางสร้างฝัน